ตอนนับกสุสองพ่น้องพาโศกพี่น้องป้ายๆพี่น้องมาให้ป่าป่าเอาบุญนำกันเลยพี่น้องเด้อกำลังสิเคลื่อนกองขาป่าพี่น้องลงวัดเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาบุญนำกันเลยพี่น้องเด้อป่าป่าสามัคคีพี่น้อง ันเพี่น้้อองเเดคลื่อนจากหอ,อก,การบ้านพี่น้องผาบามาจากไทยพี่น้องเลยเคลื่อนจากหอ,อก,การบ้านเพราะว่าเพิ่นเอามาจากไทยเพิ่นมาตั้งไว้อยู่นี่พี่น้องมาตั้งไว้อยู่ในแล้วกันะะทางพยาบาลจนกับออกตัวญยญาพี่น้องด้วยว่าสาวผีน้องหลายหมู่บ้านเนาะ กระไรมาแห่น้ากันพี่น้องกระสิแห่ลงอ่าวยวดพี่น้องมานน่แห่ลงไปตั้งยวดแล้วก็มาแลงก็มีการขบงันพี่น้องแลงมีการขบงันพี่น้องเ้ยมีลำวงแล้วก็มีลำเรืองพี่น้อง้ากาศลำย้อนยยกน้าพี่น้องมันเหมือนน้ากันเลยพี่น้องมาเดินมาเดินมาฟังน้ากันพี่น้องมาฟังเหมือนหมวนน้ากันเลยพี่น้องเด้อ ล้ำยอนหอยกตั้งแต่ชาวดึกด,ดำบันพะพี่น้องคนก็ยังอันน้ำมาให้พี่น,อน,น้องอ,อันสมัยคุเม,มิดได้เบิ่งได้สมเนะาะเป็นแนวใดนะพี่นอ้บบองเอากรบเปเคยละนินเนาะกระทั่งเล็กท้องบ้านในตาเนาะสเสดมีมอลำยนหยกมามาลำใหย้ยฟังพี่นอ้องก้นกระไรสมพ้วนพี่นอ้องไอ ไปเด้อพี่น้องอเหมือนน้ำกันพี่น้องแขกกองผ่าป่าบุญน,น้ำกันเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องกองสดพี่น้องมาจากไทยท่านผ่าป่าเป็นตะหลายคู่หลายคนพี่น้องเมันมาจากประเทศไทยอะไรพี่น้องเอ้ยมีเอื้อยใหญ่เพื่นอนเนาะคนบ้านแม่ตานเนี่ยแหละเป็นประโยชน์ไทยพี่น้องเป็นกันเลยได้ลึงแล้วก็คุ้นเคยหลายคู่หลายคนอยู่ทั้งนั้นเป็นกันเลยอันแ <c oughs> <c oughs> ผ่พายายกว่าแผ่นักจิตนักใจเนาะ <c oughs> นำ้ำ หลายคนแหไะได้มาสร้างกองผาป่ามาทอดบูบ้านแมตะพี่นอยหคน่น้ายบ้านหลายเมืพี่น้องต้นก็หลายรบครพี่น้องมาทำบุญนำกานพี่นองมาเดินมาเดินสบายแห่ลงวัดพี่น้อง No, yeah. yeah. กับเพ่นป่าว่ะรอบที่สามแล้วพี่น้องอ้อมซิมเนี่ยนะพี่น้องพอดแห่อ้อมซิมรอบที่สามแล้วคนกับ้ยพี่น้องลายสมส่วนพี่น้อง น้ำกันพี i, ่น้องมีวงดนตรีพร้อมพี่น้องน้องแก้มใสแล้วก็มีมอลำยอดหยกพี่น้องแล้วก็มีมอลำเหลืองน้ำพี่น้องเอ้ยมันหมุนน้ำกันได้มแรงมาเดิมมาเดิมมาหมวนน้ำกันแล้วพี่น้องมาเบิร์กมาส้มมอลนะมันมอลำเหลืองน้ำกั้น